สวัสดีครับ พามาชมเหรียญเจ้าสัวรุ่น3นะครับ เป็นเนื้อก้านช่อนะครับ สร้างประมาณ 5,000 กว่าองค์ นี่จะพามาดูภาพรวมของพระนะครับ ด้านหลัง พระของแท้จะคมชัดลึกนะครับ เจ้าสัวรุ่น3วัดกลางบางแก้ว พามาชมด้านหลังนะครับ จุดสังเกตนะครับ ดูตรงโค้ดตอกจะลึกมากเลยนะครับเห็นไหม ตรงแขนหลวงพ่อโค้ดลึกๆ ดูให้เป็นโค้ดตอกนะครับ จุดสังเกตเนี่ยตรงหัวเข่าของหลวงพ่อเนี่ยครับ จะมีเส้นคมๆนะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับเนี่ย สำหรับเจ้าสัวรุ่น3ตรงหูดูตรงหู เส้นคมๆเล็กๆ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับเนี่ยครับเห็นไหมตรงซอกแขนเนี่ยจะมีเส้นขนแมวคมๆวิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับใครมีผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาดูได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ ID Line ไว้ให้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ